ยากที่มันนั่น
พี่น้องลูกฮวกพี่น้องลูกฮวกยังนี่
พวกกบ
ลูกฮวกกบมันสิบ่ดับบ่แม่นเฮ้ยมันหลายแฮะ
โอ้ยสอนสองบาท
ฮะ
มันสิดับมันก็สิดับย้อนป้าย้อนน้ำขอนและฝนบ่ตก มันสิตาย
มันขึ้นนี่ตก
โอ้ยมันตกบ่แห้ง
อืมพี่น้องเอ้ย ลูกฮวกหรือว่าลูกออดนั่นเลย อ้วนนี่เนาะ
มันตายมันตากแดด
สบายดีบัดสุขสุขคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้อง เขานั่งกับหมีเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สอนมา ตอนสอนนะไปเบิ่งอันนี้คลิปสอนนางนะพี่น้อง โอ้แดดก็แดด คือว่าอันนี้ใส่ครีมแดดแท้นี่
แดดได้ใช้
ฮะ
สอนเอาแต่พอกินแม่เอ้ย อันมันก็ถืออยู่ เออ
เออ
ย่านแต่น้ำขอนมันนี่แหละย่านแต่น้ำขอนป้ามันนี่แหละ
ควงไผ ฮะ เออ
จินดามายังไง จินดามายังไง สบายดีป่ะลุงเร็ว
นี่อ่ะ สบายดีป้าลุง
ไปไผ่มาลกกะพี่น้องแดดกระแดดมาเนี่ย
สบายดี
แดดกระแดด ได้หมัดแล้วไผ่เนาะ
หากันมัด ล็อกตั้งไว้ก่อน
เออ อ่าอ่าน่าอี ลอยไปใส่ ลอยไปใส่ ไม่ ไม่ ไอ้ลอยมาแต่ใส่ ฮะ ไม่ใช่ ฮะ ฮะ สบายดีพี่น้องมา สบายดีป่ะลุงเร็ว สบายดีป่ะลุง เรากินข้าวแล้ว ฮะ เรากินข้าวแล้วเอาเร็วสบายดีป่ะลุงเร็ว เร็วเร็ว สบายดีป่ะลุง เย็นสบายอยู่บ่ไอ้ลอยฮะฮะ เออลอย ปะเตียงเนี่ยปะเตียงเนี่ย ฮะลอยมาปะเตียงแล้ว ฮะ ลอยมาปะเตียงแล้วบ่ ยังขวัญ ขวัญ เอ้ยขวัญนี่ไอ้เอ้ยขวัญนี่ เฮ้ยเลย เอ้ยขวัญนี่ สวัสดีพี่น้องมุสลิมสวัสดีเด้อจ้า ตอนนี้ก็เข็นกำลังมาแต่ละกะโอ้เมย์ไปละกะโอ้โดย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 เมย์ไปละกะด้วยด้วยลูก
แม่ไปแล้ว
เมย์ไปละกะลูกเอาเอา
จ้า
ไปหาปลาเตียงไปหาปลาเตียงไป สวัสดีบ่าวลุง นะ สวัสดีชุมงสุบอนเด้อ จิดาขอให้ป้าลุงอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง
ยังโคเผาเหนียว โอ้ยไม่เหนียวครบค่ะ
ต้องกลับเลย
อ่าอีลอยเนี่ยกระเดวมึงอ่ะอ่ะแห่งกระหายน้ำอยู่
ป้า เมื่อกี้ให้
อีร้อยสิซอยยังนี่
เมื่อกี้ให้น้ำเมย์เมย์ไม่โลกา
อีร้อยสิซอยยังนี่
หัวก็มีแต่ขี้ดินเลย
อ่า
อือฮึว่าไปเห็นยังคือมีขี้ดินบ่
ล่มมันจะ
นี่
อืม
ข้านนะข้านไป
อีหลีนั่นดิ สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเหนียวครบกระจิบเลย
อะไรไปรู้แล้ว
สบายดีป่าลุงนะแม่ลูกนี่นี่พี่ สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงสะ บอกเพิ่นจ้ะ
หยอดเนี่ยเนาะ
ให้น้ำย่างกายจนหลักลี่มาทางนี้กันไหน
บริ มาเราจะบริกินเขา บริกินเขากล่องจะ
เขากล่องบกินเลย
กินแล้วบ่
เฮ้อ แม่มัน แม่มันมาลูกกะ ลูกกะเฮาแหละ
เออกับ
เออ
สิเบิดแล้วแหละเงินมันก็
อืม ลูกมือนั่นเด้ได้สิบสามบาทนะให้แล้วบ่
ยังแล้ว
กิน
อืมเต็มหาเอิกอีแม่
ไผเห็ดไผเห็ดไผเห็ด
อาย
อืมนี่ไอ้เคนนี่
สีรู้อ่ะ
พี่คิดว่าพวกใส่เมียพี่เนาะ พี่ใส่นางดีกว่าแค่นั้น
ไม่ไม่ได้เลย มันที่เขากันอำลัง
นะ
อีร้อยบาทโตยัง
อืม
อ้า
อืม
อ้า
อืมสิใส่อีก ร้อยละบาทนี่ใส่จินดาหน่อยละบาทนี่ อ่าอีใหญ่ห้องใส่ เห็นไหมอีใหญ่ห้องใส่ นะ นั่นแนมหา
ในว่าเสียง
แนมหาจะคนอยู่ใส่
น้อง
หยอกหยอกล้านแต่จะอยู่ใส่บาทคน
น้องจินดาจินดาน่ะแนมหากันนะ
เออ เหลียว <laughs> บัวบ่เห็นคนนะ
เลี้ยวไปก็เห็นแต่ผาม่านมาว่าจักอยู่ไสคนมาว่า ผู้ห้องอยู่ไสเด้บ่ มื้อวานนี้บ่ได้สอนวานนี้งมเอา มื้อนี้สอน
วันเนี้ย
อือ วานนี้งมเอาเอามืองมเอาวาน
โอ้ยแม่งอันเหนียวครบ
งมเอาตาม
เอ๊ะยังต่อนะ
โอ้ยอืม สอนยายสิงเหรอจะยางว่าอะไรยางว่าอะไรเจ้าละเมื่อยจะได้ไงยางว่าอะไรยางว่าอะไร อู้
จัก บักอ้วนเป้หั่นน่ะไปนอนเผาแต่ผู้เจ้า
มาเขาเป็น
ไปให้ได้กับไปเผา
เขาเป็นผู้คุมงานเฮ้ย
บ่
เป็นอ่ะ
ฮ้อนบ่ฮ้อนแดดบ่เนาะ
จัก
เด็ดพอยก็บ่สนพอยก็นอนอยู่หัน
มันแดดมากก็ขึ้นมาขึ้นว่าบ่ลงไปบ่ลงก็ขึ้นมาจักเทื่อกะ
อ้ายสิเด้อนะ
นี่ขี้ดื้อแล้วเดี๋ยวนี้บ่ลงไปใส่
ลงไป
อัน
มันเมื่อย
งาน
โอ้ยมื้อวานลงไปแมบน้ำคือควาย <laughs> บ่ได้ถ่ายเอามันแมบน้ำมันอาบน้ำกิน
เนาะ
จุ่มแล้วก็ขึ้นมานะ เออว่าอีกเดือนอาบน้ำก็เป็น แม่ ขี้ดื้ออาบน้ำก็เป็น แม่มันได้สู้งง อีแม่อีแม่แม่มึงในขี้ดื้ออาบน้ำนี่ซะ
โลกาอะไร
เอาแล้ว
<laughs> ผิดแล้ว โลการับจ้างก็ อ่า บ่ได้อยากจ้างพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ไกลก็ ไป ซื้อของมาก็ เอ่อเงินก็ออมพี่น้องเอ้ยเบิดเงินเลย แล้วก็
หืม แม่บ่ได้ใส่ซับแม่หลุดมือลงแล้ว
แล้วก็ ก็เลย เมียบ่าวจอยก็เลยมาลกก็เลยแบบจักสิ ว่าแนวนั้นก็เลยแบ่งแบ่งให้เราเพราะเราได้ซื้อ อ่านมให้ลูกเนาะ
โอ้ยสิเอาสิใส่บ่ลูก แล้วสิใส่บ่ใส่ลูกป้าบ่
เพราะให้เราซื้อนมให้ลูก เพื่อนมี เพื่อนใหญ่เนาะสนามน่ะ
อืม จินดาอยู่ไส
อ่ะเพื่อนอีนั่งอีกซะ
อุ้ย
<laughs>
มันข้าวไหน
ไผเอื้อ จินดาไผห้องจินดา
นี่
เขียด มันเต้นนะเขียด สอนสอนบาทับอีนั่นนะเขาให้หน้าได้เขียดอันได้โหเขียดนี่หน้านะเอาเพิ่นรถแม่บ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 ่เอาไปมันเน่าว่ะ ตัวนี้น้อยเดียวเฮาเพื่อเฮาขึ้นไปดำนากันเน่า เอาหัวสิเอานะบ่เลี้ยวเห็นแล้วบัด
นี่
สิเอากล้องมัน
อ่ะ
ฮะ ครบป่ะนี่
ตัวมันตัวมันนั่นน่ะก่อนเด้มันเกิดก่อน
ก็บ่ถึงแบบว่าสิเบิดแบบหลอนรออิหยังดอกพี่น้องเอ้ยเงินก็แต่มันก็ อันนั้นต้องประหยัดกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คันสิ อะไร คันสิจ้าง แบบ หลายๆคือหมูย่างนั่นก็บ่บ่มีเงินปานนั้นพี่น้อง เงินเราก็เอาไว้ตอนจำเป็นเท่านั้นเนาะ เจ็บไข้ได้ป่วยบ่พอได้แก้ไขได้อยู่ตอนนั้น สาธุอย่าให้พบให้พ้อเนาะขอให้ดีมีแรงเบิดสู่ทุกคนเนาะในครอบครัว
จินดาสิเอา เจ็บ นั่นน่ะแม่งเหนียวเนี่ยพวกนึง
ดำนาแล้วนี่
นั่นนั่นน่ะเต้นไปนั่นน่ะ
เจ้า อยากกินหยัง
เฮ้ย
นั่นท่านน่ะเต้นไป
พ่อแม่
ฮะ
ดำนาแล้วอยากกินหยังแกงหน่อไม้บ่สิซื้อให้กิน
อืม
โอ้ย
<laughs> โอ้ยกินง่ายแท้แกงหน่อไม้ว่าซั่น
แกงหน่อไม้แล้ว
กินหมูกระทะ
หมูกระทะ หมูกระทะหมูกระทะต้องหารกันนะ
ฝังใจเบิดนี่อยากกิน
อยากกินแต่โดนละ
อยากอยากอืม
โอ้ยสหมูกระทะสีนางเอ้ย คือบ่บอกอ้ายตะกี้ตอนพาลงหน้านะสิเลี้ยงอยู่ ตอนนั้นอ้ายซื้อสอยนะคันอ้ายซื้อสอยแล้วก็ เงินอ้ายก็เบิดแล้ว
อดกินบ่
ว่าไปเฮ็ดงานว่าสิมาซื้อกินคักๆว่ะซื้อปุ๋ยซ้ำซื้อน้ำมันว่า สิไปซื้อปุ๋ยอีกแหละเงินได้มาเมื่อกี้ ปุ๋ยบ่พอ
น้ำมันก็เบิดอีกแล้วมัน
น้ำมันก็เบิด
อันซื้อน้ำมันเบิดจักแสนแล้ววะ
เบิด
ทำอีกก็สามแสนสี่แสนอื้อสี่แสนห้า
สี่แสนห้า
สี่แสนห้า ห้าแสน ห้าแสน
เบื่อเลย
หก ทั้งน้ำมันโดดได้น้ำมันโดดก็ พอดีเป็นห้าแสน ห้าแสนห้า
เอาแน่แงนมึงจ้ะ
ปุ๋ยก็ออกกันซื้อกับแม่ แม่ก็ซื้อแต่ตัวนี้
ไปนะ
สิออกหน้าตอนนั้นแล้วสิได้ซื้อน้ำมันรถไถอีกจักแสน
เห็นหน้าลงทุนหลายพี่น้องเอ้ย นั่งไปเลย
แค่แม่นดูดคือกูปีน่ะมันบ่ฮักอันนั้นนะคะ
ฮะแปะเดือนนี้
ถ้าแม่นดูดคือกูปีนั่นแฮ่งก็สิเปลืองค่ะปีนี้น้ำเปลืองมันนะคะเพราะเราดูดให้หน้า บ่ได้บ่ได้มาแต่ห้วยมันบ่ได้ อืม
เนี่ยเต็มแข่งร้านเลย
อีแม่นบ่
แม่
อืม
ขี่มันน่ะ
โอ้ยติดแข่งลานข่อย อีร้อยต้องอาบน้ำอีก เดี๋ยวเราต้องอาบน้ำ
กินหยังคือจับบ่อยู่จักเทื่อบ่ มือนี่ก็ได้
โอ้ยช็อตมาหลายคนแล้วนี่
โอ้ยสอนสามบาทน่ะมันลาย
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนเด้อ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่งแม่งอะไร
มีโอกาสมีเวลามาเยี่ยมยามบ้านนาโมงเนาะบ้านเฮาแหน่บ้านเฮือนไก่แหน่เนาะ ขอบพระคุณหลายๆทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ไก่เด้อ
แม่ง
ส่วนคนใดที่ บ่หวังดีกับไก่เนาะไก่บ่ใส่ใจดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาเจ้าก็แพ้ภัยตัวเองเนาะ เพราะว่าคนที่ บ่หวังดีกับเฮาน่ะ เขาบ่ได้ช่วยหยังเฮาดอกพี่น้องเอ้ย เฮาให้เฮาสนใจแต่คนที่แบบหวังดีกับเฮาแล้วก็ เอ่อ
น่ะ
ผู้สนับสนุนครอบครัวเฮาเนาะ
คิดถึงมือกับข้าวกัน
แล้วก็ คอยให้กำลังใจเฮาก็คือเบิ่งคลิปเฮาเนาะแล้วก็เบิ่งโฆษณาของเฮาเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ
อ้าย ลอยเป็นเห็ดเลย